สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำทุกท่านนะครับ มาชมนะครับพระเครื่องหลวงพ่อคูณ เป็นรุ่นนั่งพานอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็น เหรียญ นั่งพานหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณ วัดบ้านคลองปี 2537 ครับ เป็นปีเดียวกันกับเหรียญนั่งพานชนะมารนะครับ โอเคเราจะพาไปชมกัน นะครับ นะ เราเริ่มจากวันนี้มีให้ชมทั้งหมด3เนื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก เนื้อทองแดงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเนื้อทองแดง อันนี้คือเนื้อทองแดงนะครับ มีทั้งหมด3เหรียญเนื้อทองแดง นี่นะฮะ มีทั้งหมด3เหรียญ เนื้อทองแดงจะต่อโค้ดบริเวณนี้ โค้ดเดียว ซึ่งจะมีด้วยกัน หลายๆโค้ดนะครับ อย่างโค้ดนี้เขาเรียกว่าโค้ดยา นะครับ ตอกตัวยา ด้านหลังจะไม่ตอกเลขนะครับ ส่วนเนื้อนวะ เนื้อเงิน เนื้อทองคำจะตอก number ส่วนเนื้อทองแดงไม่ตอก number นะฮะ โอเค ตรงนี้เขาเรียกว่า ตอกโค้ดนะครับ เนี่ยตอกโค้ดณหยดน้ำนะครับณหยดน้ำ ตรงนี้โค้ดยา ตรงนี้ก็โค้ดยาเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อนวะกันนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อทองแดง ท่านใดมีผมก็รับเช่านะครับสำหรับเหรียญนั่งพานวัดบ้านคลอง เนื้อทองแดงเนี่ยก็อยู่หลักร้อยนะผมรับเช่า องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ จะตอก2โค้ดนะ คือโค้ด ตรงนี้1โค้ด ด้านบนอีก1โค้ด องค์นี้เป็นนวะผิวออกพายเงินเลยนะครับ ผิวออกพายเงินเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นวะ นี่นวะจะตอก number ตรงด้านล่างนี้นะครับ จะตอก number ตรงด้านล่างนี้ อันนี้คือเนื้อนวะ ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อเงิน ต่อไปเป็นเนื้อเงิน นะฮะนี่ครับเนื้อเงิน นี่ครับ สวยงามมากนะครับ เลข117นะครับเลข117นี่นะครับ เนื้อเงินเนี่ยสร้างแค่ 2,537 เหรียญเองนะครับตอกนัมเบอร์ครบถ้วน เล่นง่ายนะครับเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่เล่นง่ายนะครับท่านใดที่ ต้องการจะบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับส่วนท่านใดที่อยากจะปล่อยนะครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณเนี่ยนั่งพานวัดบ้านคลอง รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมดด้วยการเริ่มตั้งแต่เนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินและเนื้อทองคำนะครับ มีด้วยกัน4เนื้อ ท่านใดที่อยากจะปล่อยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผ่านไลน์แอดนะครับ ผมก็รับเช่านะครับถ้าเนื้อ เงินผมก็รับเช่าราคาสูงหน่อยนะครับก็ หลักพันปลายๆนะครับส่วนเนื้อนวะเนี่ยก็พันต้นเองนะครับตอนนี้ พันต้นนะครับพันต้น เนื้อทองแดงหลักร้อยนะครับโอเค สำหรับวันนี้ขอจบ ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ